ของของขวัญ ของขวัญกับแม่ตั๊กกำลังมาวิ่งเล่นในสวนแตงโมกันสนุกสนานเลย อันนี้แตงโมกินนารีใช่ปะ เมื่อกี้ถามถามแล้วบอกแตงโมกินนารี กินนารีบ่พี่น้อง แตงโม น้องของขวัญสนุกไหมคะ สนุกมากเลย
แตงโมอะไรนะเดี๋ยวร้องให้แม่ฟังหน่อย เดี๋ยวแม่
สนุกมากเลย
วิดีโอแม่เต็มแล้วเนี่ย
น้องของขวัญวิ่งเล่นสนุกเลย
น้องขวัญ
แตงโมแตงโมปลาร้าแตงโม
น้องของขวัญบอกแตงโม
อะไรนะคะ
แตงโมแตงโมปลาร้าแตงโม
ปลาร้า
แตงโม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 จินตลารสหวาน
แตงโมแตงโมปลาร้าแตงโมติดปลาร้ารสหวาน
อันนี้เพิ่นเก็บขายไปหลายรุ่นแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นเก็บขายไปหลายรุ่นแล้วอันนี้
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวานมี
ปลูกเองขายเองในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง ไม่ต้องผ่าน
แตงโม
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ ปลูกเองขายเอง ชาวบ้านนี่แหละเพิ่นก็สั่ง สั่งสิเอาผู้ละหน่วยสองหน่วย ก็เพิ่นก็เอาไปส่งนะพี่น้องอืม ปลูกเองขายเองเดี๋ยวนี้ ต่างจังหวัดเราเนี่ยปลูก เฮ็ดอีหยังก็ได้ขายเนาะเฮ็ดอีหยังก็ได้ขาย นั่น <laughs> น้องของขวัญก็สนุกสนานใหญ่เลย ต่างจังหวัดเฮ็ดอีหยังปลูกอีหยังก็ได้ขายได้พี่น้อง อันนี้เพิ่นปลูกเพราะว่าถ้าเราไปซื้อในเมืองนี่
แตงโมแตงโมปลาร้าแตงโมแตงโมปลาร้าเล็ก
สิลูกละห้าสิบหกสิบบาทพุ่นได้พี่น้อง แตงโมนี่ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นปลูกขายเอง ปลูกเองขายเองในหมู่บ้านกับคนในหมู่บ้านนี่ละสั่ง เพิ่นก็ขายบ่ถูกพี่น้องหน่วยละยี่สิบห้าบาท อืมว่าหัน คุยกับเจ้าของสวนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นขายหน่วยละยี่สิบห้าบาท มันก็บ่แพงเนาะยี่สิบห้าบาท เทียบกับในตลาดเฮาไปซื้อ นี่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ ไปขายเฮาขายเองปลูกเองขายเอง อืม
ไม่ได้เหยียบ
สนุกไหมคะของขวัญสนุกใหญ่เลย
เหยียบตรง
นึกว่า นึกว่าอันนั้นเกิดรุ่นแรกบ่แม่นพี่น้องอืม ไปคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นว่าหันเจ้าของสวนเพิ่นมา จนมาเก็บขายหลายรุ่นแล้ว เก็บขายหลายรุ่นแล้ว อืมเก็บขายทุกมื้อ ผู้ใดสั่งก็เก็บไปขายนี่พี่น้อง ผู้ใดสั่งเพิ่นเพิ่นก็เก็บไปขายอืม เอาหน่วย ใหญ่ๆหน่วยที่มันสุกแล้วไปขายให้ หน่วยที่มันบ่สุกก็เก็บไปขายมื้อหลัง ของขวัญ <laughs> ของขวัญ
สไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์
ใครที่เป็นตัวเล็กสามารถลื่นมาตรงนี้ได้เลย
ของขวัญสนุกใหญ่เลย วันนี้ไปคุ้มเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้ของขวัญไปคุ้มเลย เมื่อวานพา
ไปทุกอย่างเลยค่ะโอ้โอ้
อ๋อเมื่อตอนเช้าไปไหน ตอนเช้าไป ไปไล่ ไล่มัน
ไปได้
ไปไล่มัน
ไปได้ลูกมัน
ไปเล่นที่สวนมัน พอตอนเย็นก็มานา
แม่คะเอาก้อนหินมาหน่อยค่ะ
มาเล่นที่นา แล้วก็มาเล่นที่สวนแตงเอา <laughs> พาพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบักแตงโมอีกก่อนพี่น้อง สิพาเบิ่งบักแตงโมอีก
อ้าว
หน่วยนี้ก็หน่วยใหญ่แล้ว
วันนี้ควรสายเดอร์ไม่ได้
อันนี้ก็น่าสิเก็บได้แล้วเด้นี่ ถ้ามีคนสั่ง
ก็ไม่ลง
หน่วยใหญ่ๆมีหลายอยู่ เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อืม นะ
เย้
บรรยากาศยามเย็น งามขนาด
แตงโม
คนที่สนุกที่สุดนี่คือน้องของขวัญนะคะ น้อง น้องของขวัญนี่สนุกสุด อืม